เมื่อ FC ของเราท่านหนึ่ง อยากจะทำการปรับรอบเครื่องให้สูงขึ้น ส่วนอีกท่านหนึ่งอยากจะทำการปรับรอบเครื่องให้ต่ำลงวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับ เรามาพูดคุยเรื่องนี้นะ ในเมื่อนะครับหลายๆท่าน แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าในการปรับตั้งรอบเครื่องของรถใน แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อนั้นนะครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับ อย่าง ในรถค่ายอื่นๆ ในรถค่ายอื่นๆ เอาเป็นค่ายอื่นก่อนนะครับ โดยปกติส่วนมากรอบเครื่องจะอยู่ที่ 1,400 ถึง 1,600 นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ไม่ถึง 1,600 ด้วยซ้ำไปนะครับอย่างเช่นตระกูลเวฟอย่างเงี้ยนะครับ รอบเครื่องมันจะค่อนข้างต่ำนะครับ ทีนี้พอรอบเครื่องมันต่ำนะครับ อยากจะทำการปรับขึ้นไปให้มันสูงได้ไหมนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Spark Fin นะSpark 115 i Fin Jupiter รอบเครื่องมันจะสูงอยู่แล้วอยู่ที่ 1,600 ถึง 1,800 รอบจะอยู่เกณฑ์นี้นะครับ ทีนี้อยากจะทำการปรับรอบเครื่องให้มันต่ำลงนะ เราคิดว่าจะเป็นรถ 2 แบรนด์ เจ้าตลาดดังนี้นะครับ ทีนี้เรามาพูดคุยกันนะครับ ในกรณีที่ว่า รอบเครื่องต่ำ รอบเครื่องต่ำเนี่ยนะครับ เวลาที่รอบเครื่องมันต่ำเวลาที่เครื่องยนต์มันหมุนเนี่ยนะครับ เวลาที่เครื่องยนต์มันหมุน มันจะไม่หมุนแบบว่ามันจะไม่ราบเรียบไปแบบนี้นะครับ มันจะหมุนมาแล้วมันหยุด แล้วมันก็หมุนไปแล้วมันก็หยุด มันก็หมุนไปมันก็หยุด ในกรณีแบบนี้นะครับ รอบเครื่องไม่ smooth ไม่สม่ำเสมอ สิ่งที่จะตามมาผลที่จะตามมาก็คือเรื่องของนี่เลย หมุนมาแล้วหยุดลูกสูบเนี่ยจะกระแทกกันกับกระบอกสูบ เพราะว่าเกิดอาการ หยุดแล้วก็ไปต่อกระทันหันนะครับเนื่องจากแรงจุดระเบิดมันจะทำให้ลูกสูบสะบัด แล้วก็กระแทกกันกับกระบอกสูบก็จะมีเสียงดังนะครับ ต่อมาก็เรื่องของนี่เลย ลูกสูบกับสลักนะครับ มันก็จะกระแทกกันเพราะว่ามันไม่หมุนราบเรียบไง มันหมุนมามันหยุดไง ต่อมาก็สลักตรงเนี้ยเนี่ยสลักลูกสูบเนี่ยกับก้าน นะครับ รวมลำดับต่อไปก็จะเป็นก้านสูบกับสลักก้านสูบนะครับ แล้วก็เป็นลูกปืนนะครับ ถ้าเป็นรถธรรมดารถธรรมดาก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของชุดคลัตช์ยิ่งมีปัญหาใหญ่เลยนะครับคลัตช์ดังรอบเครื่องต่ำคลัตช์ดังคลัตช์มันจะโขกคลัตช์มันจะกระแทกนะครับ แต่ถ้าเป็นรถออโต้ก็การสั่นสะเทือน รอบเครื่องไม่เสถียรตรงนี้ก็จะมีผลในเรื่องของ ตัวเม็ดตุ้มต่างๆ ที่มันจะสึกหรอเร็วนะครับ รวมไปจนถึงไอชามตัวเนี้ยมันก็จะแยกหุบแยกหุบแยกหุบนะครับมันก็จะทำให้มันสึกหรอเร็วขึ้น ในกรณีที่รอบเครื่องมันไม่ smooth มันไม่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับอย่างนั้นการปรับตั้งรอบเครื่องนะครับ ก็ควรที่จะรอบเครื่องเป็นรอบเครื่องที่ปกติควรที่จะฟังเสียงแล้วให้เครื่องมันหมุนราบเรียบตลอดไม่ใช่ว่าเป็นอาการเดินหอบถ้าอาการเดินหอบมีโอกาสพังได้นะครับทีนี้ในกรณีรถรอบเครื่องที่มันสูงๆอยู่แล้วนะ รถกรณีรถที่รอบเครื่องมันสูงอยู่แล้วแน่นอนครับเครื่องยนต์มันหมุนราบเรียบมัน smooth อยู่แล้วมันจะไม่มีปัญหาเรื่องของคลัตช์ดังก้านดังอะไรพวกนี้ลูกสูบดังมันจะไม่มีปัญหาพวกนี้อยู่แล้วแต่การที่เราไปทำการปรับรอบเครื่องให้ต่ำลงมันก็จะมีผลในเรื่องของนี่เลยนะอะไร ระบบไฟนะครับระบบไฟมันก็จะมีผลตามหลังมาก็คือ รถบางรุ่นต้องการไฟนะครับต้องการกระแสไฟที่เยอะ นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำการชาร์จเพื่อจะไปเลี้ยงกล่อง ECU เพื่อที่จะไปจ่ายไฟให้กับปั๊มแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายไฟที่ใช้ในระบบต่างๆของตัวรถทีนี้ถ้าเราไปตั้งรอบเครื่องให้ต่ำลงไฟมันจะไม่พอแล้วทีนี้ นะครับไฟมันจะไม่พอนะครับดังนั้นก็ควรที่จะทำการปรับตั้งรอบเครื่องนะครับตามสเปคที่เขาระบุมานะครับถ้าตั้งต่ำลงมาก็ย้อนไปดูช่วงต้นคลิปก็ได้ที่เราบอกไปนะมันจะแพ้ก้านแพ้จุดหมุนทุกอย่างเลยนะครับ แต่ถ้าท่านตั้งรอบเครื่องสูงขึ้นไปอีกนิดนึงมันก็จะไม่มีผลนะครับมันไม่กินน้ำมันอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับอย่าไปคิดมากนะครับเรื่องของการกินน้ำมัน นะ เดินในรอบเดินเบายัง เรียกว่ายังไม่กินน้ำมันยังไม่กินน้ำมันเชื้อเพลิงเท่ากับท่านเบิ้ลหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะเชื่อเถอะนะครับทุกท่านนะเพราะว่าบางคนชอบเบิ้ลกันซะเหลือเกินนะทีนี้ในการปรับตั้งรอบเครื่องนะครับเราควรปรับตั้งเวลาไหน นะครับการปรับตั้งรอบเครื่องนะครับรถเก่ามาเราควรที่จะทำการปรับตั้งรอบเครื่องในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนๆนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเราไปทำการปรับตั้งรอบเครื่องในขณะที่ เครื่องยนต์มันเย็นนะถ้าเราไปทำการปรับตั้งรอบเครื่องในขณะที่เครื่องยนต์มันเย็น ปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะรู้ไหมอะไร เวลาที่เราไปตั้งรอบเครื่องในช่วงที่อากาศเย็น รถมันเดินเบาได้ก็จริงแต่ว่าเวลาเครื่องร้อนมามันจะกลายเป็นคันเร่งค้างนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะทำการปรับตั้งรอบเครื่องเราควรที่จะทำการปรับตั้งในช่วงที่อุ่นเครื่องเสร็จหรือว่าทำการ นะขับขี่มานะครับขับขี่มาจอดแล้วค่อยทำการ จูนแล้วก็ทำการปรับรอบเครื่องนะครับถึงแม้ว่ารอบเครื่องนะครับเวลาที่เราปรับตอนร้อนให้มันสูงนิดนึงนะก็ไม่ได้สูงจนโอเวอร์เวลาเครื่องยนต์เย็น นะครับมันอาจจะเดินเบาไม่ได้มันต้องรอการอุ่นเครื่องสักนิดนึงนะครับก็ให้เอาตามนั้นนะครับก็เวลาตั้งรอบเครื่องแนะนำเป็นการตั้งรอบเครื่องในช่วงที่เครื่องยนต์ร้อนนะอย่าไปตั้งรอบเครื่องที่ ช่วงอากาศเย็นหรือว่าเครื่องเย็นนะไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นรอบเครื่องค้างเวลาที่เครื่องยนต์ของเราร้อนนะครับ ก็เอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านนะรอบเครื่องจะอยู่ที่ 1,400 ถึง 1,750 รอบนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับของรถทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อ อันนี้คือพูดในกรณีเหมารวมนะครับ ไม่ได้ระบุรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับ คลิปนี้จบเท่านี้สวัสดี FC ครับ